โอ้ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ออกแล้วไม่มีตัว ขัง น่าจะหมุนได้แล้วมั้ง น่าจะหมุนได้แล้วมั้ง แล้วจะเอาถังแล้วจะออกแบบไหนแล้วเนี่ย จะมาติด
อืม
อ๋อน้ำมันไฟไหนครับ โอ้ มันแน่นแค่ไหน เสียงอย่างเจ็บ ที่ตั้งกว้างไม่เอาไว้ เอามาไว้แคบๆนี่นะตั้งเลย
หืม
ที่ตั้งกว้างไม่เอาไว้มาไว้แคบๆเลย
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
แค่ข้างหลังก็มีที่ไว้อยู่ <laughs> ก็ไม่ไหว
เอ้าเราจะเอาไงนี่ ไหนเราจะของเขาไปทางไหนล่ะ นี่เอาไงอ่ะ
ฮะ
เอาออกไงครับเนี่ย
มาติดขาเกน้ำมันปะ มันจะมีไอ้เกที่เป็นรูปรอย ลอง ลองดูมันจะมีขา
ไม่ต้องหมุนปะเนี่ย
เออนี่ไงเนี่ยแกนขามันมีแล้วต้องพลิกมาตรงนี้
นี่ทางนี้
ขา ขามันอยู่ตรงนี้ ข้าว ขามันติดรูปรอยหน่อย
แล้ว
เยอะ รู้สาเหตุแล้วไม่ใช่ติ๊กแล้ว
อ๋อแต่
อ่า เวรกรรมละ
อ๋อมันแตก
เวรกรรมละไอตัวนี้แหละ มีติดรถไหม
ก็ ไม่น่าจะมี ลองกลับไปดูกันเดี๋ยว
อืม
ไขควงเราก็ไม่เอามา
ไขควงผมมีไขควงมีแต่ว่า ปัญหาคือไอ้ท่อยาง
เอาวันนี้ผมมีเยอะเลย ไม่ได้เอามาด้วย
นี่นะ
อุ๊ย มันก็แตกเยอะเกินนี่
แตกเยอะแตกเยอะถึงว่าแรงดันมันไม่ไป
ถ้ามันรั่วนิดหน่อยก็ยัง
เดี๋ยวผมถ่ายก่อนให้บอกช่างที่ทำบอกโอ้ยน้องเอ้ยพาพี่มาเฮฮาปาร์ตี้
ไปได้ พี่ เรายืมท่อนี้ก่อนได้ไหม
มันชื่อท่ออะไร
เขาใส่เสริมอ่ะ ไม่ท่อแรงดันเขา
โอ้โห ไม่ธรรมดานี่
ไม่มีแล้ว
ติ๊กให้เสีย เดี๋ยวผมไปดูท้ายรถอีกที
อันนี้ไม่ใช้ วางไว้นี่นะ
ก็อยู่ ที่พ่อ
โหเครื่องมือเรียบเลย
อ่า เดี๋ยวก็น้องผมก็อยู่ เดี๋ยวจะแหวนเลย น้องเอ้ย พ่อผม โอ้ย ลอง เปิดสัตว์
แล้ว ตัวท่อด้านหน้าตัวไหนไม่ได้ใช้มั่งคุณพี่
นี่พี่ ไม่ใช้เขาซื้อเลยเนี่ย ไอ้พวกสายตัดก็ตัดพอดีน้ำมันมาก็ตัดพอดี
ตัดพอดี อันนี้คือ
อันนี้ไอตัวดักไอ
ดักไอ
แต่ว่าตัวเนี้ยสายไม่ดีไง
ใช้ไม่ดี
ถ้าสายดีก็จะเป็นพวกสายน้ำแต่นี่ก็เอาไม่อยู่นี่ของเดิมมันเนี่ย เนี่ยสายเดิมรุ่นเดียวกันนะ 485นี่เนี่ยตัวนี้เลย
ตัวนี้ของแท้ไหมนี่ แก๊สโซฮอล์
ไม่รู้ที่อู่มันน้องเขาใส่มาตัว R7 สาย
โอ้อันนี้
R7 แล้วนะเนี่ย
สายสำหรับแก๊สโซฮอล์เลย
ใช่
เนี่ยเส้นนี้600 บาท
นั่นน่ะดิ ยังแตกอ่ะ
<laughs> ยังแตกเฮ้ยคุณพี่แรงดันเท่าไหร่เนี่ย
ผมไว้ที่47ก็ประมาณ3 บาร์
3 บาร์3 บาร์ไม่น่าแตก
อืม ไม่น่าแตกแต่ว่า
เพราะว่ามันใช้งานมาเยอะแล้ว
ไม่หรอก ไม่รู้อาการเลย ไม่รู้ว่าติ๊กมันดันแรงแล้ว